New Celerio สองพันยี่สิบสอง มาหรือไม่มา มีหรือไม่มี ซูซูกิเซลแพลนะคะพบกับเซลแพลอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อ New Celerio สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาหรือไม่มา มีหรือไม่มีนะคะอ่ะบอกก่อนว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่ก่อน วันที่แพลอ่ะ อัดคลิปนี้นะเป็นวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นวันที่ สิบสอง มีนาคมนะ บอกเลยว่า เป็นการวิเคราะห์โดยตัวแพรเองจาก ข้อมูลที่ทราบมาจากการวิเคราะห์รวบรวมข้อมูลมานะคะ ก็จะมาวิเคราะห์ให้ลูกค้าฟังเป็นความวิเคราะห์ เป็นการวิเคราะห์ส่วนบุคคลนะ <laughs> เป็นการมโนจิตของเซลล์แพลเองนะคะ เพราะว่าหลายท่านแพรเชื่อว่าอาจจะมีคำถามแหละอะวันนี้นะคะ หัวข้อที่จะมาพูดกันมีด้วยกันสี่หัวข้อด้วยกันนะคะ ว่ามีจริงไหมนะคะหนึ่งหัวข้อแล้วนะสอง เอ่อมาหรือไม่มาในประเทศไทยจำหน่ายประเทศไทยนะคะมาหรือไม่มาสาม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ มีกี่รุ่นนะคะ สี่ ถ้านำเข้ามา จะมาช่วงไหน อ่ะสี่หัวข้อนี้นะท่านไหนที่อยากรู้มาเริ่มเลยหัวข้อแรกนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหัวข้อแรกนะคะ มีจริงไหมนะคะสำหรับ New Celerio นะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ บอกเลยว่ามีจริง เพราะอะไร ตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ประเทศอินเดีย มีจำหน่ายแล้ว มีวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศอินเดียนะลูกค้า มีวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศอินเดียนะคะ แต่ เอ่อที่ประเทศอินเดียเนี่ย ที่แพรหาข้อมูลมานะลูกค้า อินเดียมีโอ้ยเท่าไหร่อะแปดรุ่น มีแปดรุ่น โอ้ บอกเลยว่า เลือกกันไม่ถูกเลยจ้านายจ๋า เลือกกันไม่ถูกเลยนะคะ มีแปดรุ่นนะคะ
เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน รูปี เป็นเงินไทยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น บาท ส่วนเกียร์ออโต้รุ่นท็อป อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน รูปี เป็นเงินไทยอยู่ที่ สามแสนสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท
อันนี้ไม่ใช่ราคาในไทยนะ เป็นราคาที่จำหน่ายที่อินเดียนะคะ ตอนนี้ อ่ะ มาหรือไม่มา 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 มาหรือไม่มานะคะ ก็ ถ้าเป็นตอนนี้นะ ที่แพรพยายามรวบรวมข้อมูลมานะคะ พยายามแบบเออ หาข้อมูลมาแล้วก็แบบแอบฟัง แอบสืบนะคะ ตอนนี้ทางซูซูกิประเทศไทยนะคะ ยังไม่มีข่าวแจ้งมาว่า หรือว่าจะกำหนดว่าจะนำเข้าเซเลริโอตัว สองพันยี่สิบสอง เข้ามาในไทยนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ อันเนี้ย ไม่ใช่ว่าแต่จะไม่มี ต้องติดตามอ่ะแต่ตอนนี้ แต่แพรพูดเลยว่ายังไม่มีกำหนดภายใน สองสาม เดือน สี่ เดือน แน่นอน อ่ะ แน่นอนยังไม่มีแน่นอนนะคะ แล้วก็หัวข้อต่อไปอะไรนะเมื่อกี้ลืม มีกี่รุ่นราคาเท่าไหร่ อ่ะ มีกี่รุ่นนะคะ อินเดีย สองพันยี่สิบสอง มี แปด รุ่นเลือกสรรหากัน แต่อย่าลืมว่าถ้านำเข้ามาไทยปุ๊บ นำเข้ามาไทยปุ๊บ ราคา หนึ่งคือขนส่งภาษี บาบาบา อย่างที่เราน่าจะแบบคาดเดาได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ราคาแพลเชื่อว่าราคาจะไม่ ถูกกว่า ตัวเก่าแน่นอนที่วางจำหน่ายอยู่ ราคาจะไม่ถูกกว่าตัวเก่าที่วางจำหน่ายอยู่ประเทศไทยแน่นอนนะคะ ราคาอาจจะเท่ากับตอนเปิดตัวแรกๆของเซเลโรตัวเก่า เซเลที่มีจำหน่ายอยู่นะคะ ราคาเท่าไหร่ล่ะคุณแพรว อันนี้คร่าวๆนะ คร่าวๆจากแพรวเองเลยนะคะ ราคาเปิดตัวเนี่ย จี เอ อยู่ที่ สามแสนหก สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะคะ จี แอล อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพัน บาท จี เอ็กซ์ สี่แสนเจ็ด หมื่นสองพัน บาทนะคะ ซึ่งตอนนี้ปรับราคามาแล้ว ปรับแล้ว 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 จี เอ เหลือ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท จี แอล อยู่ที่ สี่แสน สี่แสนแปดพัน บาท ตัวท็อปเลยอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ดังนั้นนะคะ ตัวท็อปตัวใหม่อะถ้าเข้ามาราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณ สามแสนหก ถ้ามาสามรุ่นนะ ถ้าเข้าในไทยแพรเชื่อว่าอาจจะมีไม่เยอะ อาจจะมีประมาณสามรุ่นถึงสี่รุ่น เดานะ อาจจะมีประมาณ สามถึงสี่รุ่นประมาณนี้ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการขนส่ง เอ่อ เรียกอะไร ภาษีหรือว่าค่าขนส่งต่างๆ อะไรอย่างนี้นะ ประมาณค่าจะบาบาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้เลือกรุ่นที่แบบว่า แตกต่างกัน ให้ลูกค้าตัดสินใจ เลือก ได้ ง่ายกว่าเนาะ เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า ก็เหมือนจุดเด่นของ ซูซูกิตอนเนี้ย ที่วางจำหน่ายของ เซเลริโอ อ่ะ ก็มาสามรุ่นใช่ไหม คน คนที่ชอบความแมนนวล ถนัดขับเกียร์กระปุก โยกโยกราคาน่ารัก สามแสนสอง จัดไปตัว จี เอ สำหรับลูกค้าที่แบบเออมือใหม่หรือว่าอยากรถเกียร์ออโต้ขับง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย เน้นใช้งานก็จัดไปตัว จี แอล สี่แสนแปดพัน บาทนะคะ หรือว่าท่านใดที่แบบว่าอยากได้แบบตัวท็อป ก็คือความต่างจากตัวออโต้คืออะไร การพับเบาะเอ่ย ล้อแม็กเอ่ย ต่างๆนะคะ ก็จัดตัวท็อปเลย สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เท่านั้นเองนะคะ สำหรับแพรวคิดว่าน่าจะ เลือกสรรมา ประมาณ สามถึงสี่ รุ่น เราต้องมีตัวจุดเด่นของแต่ละรุ่นนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของแพรวเองนะคะ โอเค ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว มีกี่รุ่นไปแล้วเนาะ วางจำหน่ายล่ะคุณแพรว วางจำหน่ายนะคะ วางจำหน่าย อืม โอ้คุยกันชิวมากนะวันนี้เราวางจำหน่ายช่วงไหนนะคะ วางจำหน่ายช่วงไหนนะคะ ถ้าเป็นประเทศไทยอะ แพรคิดว่าจะเป็นช่วงปลายปี หรือว่าอาจจะเป็นปีหน้าเลยนะคะ เพราะว่าด้วยเหตุการณ์ต่างๆเนาะ หรือว่า เอ่อ หลายๆอย่างอะอาจจะมาช่วงปลายปีอะ เพราะว่าถ้ามีแผนจะมาอย่างเงี้ย ก็ถ้ามันจะมาถ้ามาอย่างเงี้ยแพรต้องแบบว่า เขาต้องมีแบบว่าเออเปิดตัวในไทยอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะมาช่วงปลายปีนะคะ คาดว่านะลูกขอดอกจันดอกจันตัวใหญ่เลย คาดว่าน่าจะมาช่วงปลายปีนะคะ ความคิดเห็นส่วนบุคคลเช่นกัน แพรคิดว่านะ ประมาณนี้น่าจะมาช่วงปลายปีนะสำหรับ New Celerio สองพันยี่สิบสอง นะคะสำหรับตัวใหม่เนาะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนาะแพรก็มาสรุป topic หัวข้อคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับ New Celerio สองพันยี่สิบสอง นะแพรเชื่อว่าหลายท่านอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว อาจจะคือคำถามเออไทยๆล่ะจำหน่ายไหมราคาเท่าไหร่อ่าเปิดตัวเมื่อไหร่จะมีกี่รุ่นจะมีกี่สีบลาบลาบลานะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันนะคะ หรือว่าท่านใดที่เอ่อทราบอะไรอย่างนี้ก็มาวิเคราะห์ช่วยกันมาแชร์กันดีกว่ามาเมาส์กันนะคะ สามารถพิมพ์มาใต้คลิปนะคะ หรือว่าเอ้ยทักมาโทรมาคุยเหงาๆแพรก็เหงาเหมือนทักมาคุยเอ้ยคุณแพรเนี่ยดูอย่างงู้นอย่างนี้มาเดี๋ยวมาเมาส์จะมาแชร์กันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้แพรหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะก็คือมาเมาส์กันเรื่อง Celerio ตัวใหม่เดี๋ยวเราจะตกเทรนนะคะ โอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าใครเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของตัวนี้กันในไทยว่าจะมาจริงไหมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไป โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ